คุณผู้ชมคะขณะที่ประเทศไทยเองช่วงนี้เป็นช่วงเฝ้าระวังอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์มีเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งที่ต้องคอยตั้งใจรับฟังการก่อเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับการเปิดสายด่วนแพทย์ฉุกเฉิน 1669 มีเจ้าหน้าที่ประจำคอยรับโทรศัพท์กันอยู่หลายสายทีเดียวในช่วงนี้มีแต่ละสายโทรศัพท์เข้าไปร้องเรียนกันถึงกว่า 300 สายแต่ปรากฏว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเป็นพวกที่โทรเข้าไปเพื่อก่อกวนทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปอย่างยากลำบากและสุ่มเสี่ยงมากยิ่งขึ้นค่ะติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
สวัสดีค่ะสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินาทีรับสายยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะจะแจ้งเหตุอะไรไหมคะ ค่ะจะแจ้งเหตุอะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะรับแจ้งเหตุ
ถ้าไม่แจ้งเหตุดิฉันขออนุญาตวางสายนะคะสวัสดีค่ะ
ตรงบริเวณถนนสุขุมวิท
พฤติกรรมโทรศัพท์ก่อกวนลักษณะนี้เกิดขึ้นที่สายด่วน 1669 ของศูนย์สื่อสารสั่งการนเรนทรสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติจำนวนมากในแต่ละวันโดยเฉพาะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือเทศกาลวันหยุดยาว
ค่ะคุณคะช่วยเร่งเสียงนิดนึงดิฉันไม่ได้ยินเลย ค่ะ ไม่แจ้งเหตุดิฉันขออนุญาตวางสายนะคะ
การกระทำเช่นนี้ส่งผลอย่างยิ่งต่อเวลาที่เจ้าหน้าที่ต้องให้บริการกับผู้ป่วยด้วยความรวดเร็วเพราะต้องเสียเวลาในการสนทนาอย่างน้อย 20 วินาทีและบ่อยครั้งที่รถฉุกเฉินต้องเสียเวลาเดินทางไปตามที่รับแจ้ง ส่งผลต่อการรับบริการของผู้ประสบเหตุฉุกเฉิน
ถ้าเขาโทรมาปุ๊บเราก็ต้องส่งคนออกไปดู แล้วถ้าเกิดเหตุจริงๆ บุคลากรที่อยู่ตรงนั้นก็จะไม่มีไปช่วยเหลือทำการช่วยเหลือมันล่าช้าไปทำให้คนไข้ที่เจ็บจริงๆนั้นเสียโอกาส นะครับ ในการรับการช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ศูนย์รับข้อมูลระบุว่าชายคนนี้คือหนึ่งในผู้ที่โทรศัพท์มาก่อกวนที่สายด่วนติดต่อกันเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 2 ปีแล้ว ล่าสุดคืนที่ผ่านมาโทรเข้ามามากถึง 100 ครั้งเจ้าหน้าที่จึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้เดินทางเข้ามาพบที่สำนักงาน
ครับ
แล้วทำไมชอบโทรมาที่1669อะคะ
เพื่อนบอกผม
เพื่อนบอกว่าอะไร
116
เออ
ครับ
แล้วเราโทรมาทำอะไรอะ
แต่
โทรมาทำอะไรเวลาโทรมาอยากโทรมาทำอะไรคะ
คุยนิ่งๆครับ
คุยเล่นๆ
ครับ
สถิติเทศกาลสงกรานต์ 11-15 เมษายนที่ผ่านมาสายที่โทรศัพท์เข้าไปก่อกวนสายด่วน 1669 มีไม่น้อยกว่า 140 สายหรือประมาณครึ่งหนึ่งของสายทั้งหมด และบางวันสายก่อกวนมากกว่าจำนวนสายที่ขอความช่วยเหลืออย่าง 14 เมษายนมีสายขอความช่วยเหลือ 249 สายขณะที่สายก่อกวน 275 สายหรือคิดเป็นร้อยละ 52.79 ของสายที่โทรเข้ามาทั้งหมด
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ดิฉันเข้ามาทำข่าวที่ศูนย์สื่อสารสั่งการนเรนทรประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่ามีสายโทรศัพท์ก่อกวนแบบนี้นะคะ ทั้งโทรมาแล้วไม่พูด โทรมาหยอกล้อ โทรมาพูดจาลามกอนาจารหรือแม้กระทั่งแจ้งเหตุเท็จแบบนี้ไม่น้อยกว่า 20 สายแล้วค่ะ แต่ว่าผู้ที่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็อย่าชะล่าใจไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่นี่กำลังมีมาตรการขั้นเด็ดขาดที่จะจัดการกับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุความวุ่นวายแบบนี้ค่ะ
คือไม่ต้องเน้นเบอร์แต่ว่าเหมือนรวมๆอาจจะแน่นออกมาแล้วให้เห็นว่ามีการ
ส่วนใหญ่ผู้ก่อเหตุจะใช้หมายเลขเดิมโทรเข้ามาติดกันหลายครั้ง หรือโทรเป็นประจำ แต่ไม่ว่าจะใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์บ้าน หรือโทรศัพท์สาธารณะ เจ้าหน้าที่จะจดบันทึกเบอร์ไว้ และจะตรวจสอบหาเครือข่ายของหมายเลข ก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
เราก็มีคณะทำงานอยู่ชุดหนึ่งเนาะซึ่ง ในคณะทำงานเนี่ยก็จะมีตัวแทนผู้แทนของกสทช.ท่านมาด้วยนะครับเราก็เลยชี้แจงปัญหาตรงนี้นะฮะให้ท่านได้ทราบเนาะเราก็ในเบื้องต้นเนี่ยท่านได้อนุมัติไฟเขียวมานะครับในเรื่องนี้เนาะให้สามารถที่ดำเนินการได้อย่าง เต็มที่เต็มรูปแบบเนาะก็ให้ส่ง record เรื่องสายก่อกวนเนี่ย ไว้นะครับแล้วก็ส่งให้แต่ละโอเปอเรเตอร์ ก็หมายถึงโทรศัพท์แต่ละค่ายนะครับให้เป็นคนดำเนินการ นะครับเพราะว่าเราเป็นผู้เสียหายเราต้องเป็นคน record แล้วก็ส่ง เรื่องนะครับไปให้แต่ละโอเปอเรเตอร์ได้รับทราบ
ศูนย์สื่อสารสั่งการนเรนทรสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสายด่วน 1669 มีภารกิจรับแจ้งเหตุป่วยและเจ็บฉุกเฉินเพื่อประสานต่อไปยังศูนย์เอราวัณให้ส่งหน่วยเคลื่อนที่เข้าให้ความช่วยเหลือผู้ป่วย การทำงานจะมีเจ้าหน้าที่รับสายและเจ้าหน้าที่สื่อสารและหัวหน้าสั่งการกะละ 5 คน ปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมง โดยมีเป้าหมายให้บริการผู้ป่วยได้ภายในเวลา 4-8 นาที นับตั้งแต่รับแจ้งเหตุ ทุกวินาทีที่เสียไปกับพฤติกรรมก่อกวน จึงส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของผู้ที่กำลังรอรับความช่วยเหลือ วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน